สาวน้อยมหัศจรรย์ครับที่กำลังมาแรง นั่นก็คือผู้ใดพี่น้องครับอายุ 16 ปีนั่นก็คือผู้ใดครับ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำบุญไปเรื่อยๆนะครับพบกับ ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์อุ่งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ว่ารอบนี้คนเยอะรอบหน้าเอาอีกไหมครับ
ก็ต้องดูกระแสแฟนเพลงแฟนคลับของสาวน้อยถ้า กระแสหรือว่าคนให้กำลังใจเยอะแล้วก็ต้องหาคิวลงอีกแน่นอน
ครับผมคืนนี้รับประกันแน่นอนเนาะ
ครับผมรับประกันความม่วนครับ
เพจ สูงเนินบ้านฉันครับ 24,000 คนนะครับ
ครับ
รับประกันแน่นอนครับจากเฮียตั้มนะครับเจ้าของตลาดโตโต้แล้วก็คุณอะไรเอ่ย
คุณนกครับ
คุณนกนะครับตัวแทนจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณมากครับ
นาคราชแห่งภูลังกา ดึงจองหา เขาคืนมาภูลังกา ลูโตนอีลา แน่เด้อ น้องหญิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ จำได้บ่อายสิได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเที่ยวทำถิ่นภูลังกา บางหินสามารถจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกย้ำคำว่านักกีฬานาปู บ่จำผู้ชื่อจักน้อยแน่บ่ตะเทียนปูนะคะนั่นน้อน้องจะกอดสัญญาคือแถมยังลอยคอตลอดบนหินชัดจนคนลือยามหากเป็นบ้ามันคือเปลี่ยนทุกอย่างเบิดทางนี้ต่อ หรือว่า ลงไปในเมืองบางบดผู้หญิงรับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบ่ถ้าหากว่าแม่นละอายเป็นยังเงียบนานแท้นอตอนที่สาบานยังอยู่ที่กันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเอามาจอดจอบมารอว่าเว บาคิดพ่อบ่อายคิดหอดบ่อายเมื่อนี้เมืองการทั้งหลายคนแห่ไปไหวปูนาคาคนสัญญาห่างคิดหอดจังหินภูลังกาจุดทูปบอกเสียนาคาอย่าให้สัญญา อีลา เป็นมัน ฟอนพี่น้องฟอน หรือว่าลงไปในเมืองบางบอนมีหญิงรับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้ สันบอถ้าหากว่าแม่นละอายเป็นยังเงียบนานแท้นอ ก็อิสามายังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเอาก็จอดและจอบมารอว่าเว กาที่พ่อบ่อายยินหอดบ่อายเมื่อนี้บนการนักหลายคนแห่ไปไหว้ปู่นาคาก็เหลือแต่อายยังจอบยังสอบก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียนางพายให้สัญญา อีลา ปินมาเลย
นะครับพื้นที่ด้านหลัง ประมาณ 10 ไร่ที่เราเพิ่งถมเสร็จนะครับเพราะงั้นตรงจุดนี้สามารถจะเป็นลานกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับถ้ารวมพื้นที่แล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับจะสุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ยประมาณ
ครับ
98 ไร่
ครับ
นะครับเราเพิ่งถมประมาณสัก 20 เอง20 ไร่นะครับเพราะงั้นตรงจุดนี้อีก
โอ้
10 ไร่เนี่ย
เหลือ70 กว่าไร่เลย
อีกจุดนี้นะครับเราทำกิจกรรมอะไรก็ได้สมมุติถ้าเกิดว่าเรามีงานข้างหลังอย่างวันนี้ทางหมอลำเขาขอใช้พื้นที่ด้านหลังข้างหน้าเราจอดรถได้โอ้เป็นร้อยคัน
อันนี้เราให้เขาใช้พื้นที่ฟรีเลย
อันนี้งานนี้ก็ให้เขาใช้พื้นที่แบบพิเศษ
น้ำค่าไฟ อ๋อครับ
นะครับเขาก็อาจจะมีการช่วยเหลือคือตอนนี้ผมให้เขาช่วยเหลือพวกมวลชนข้างๆนะครับอาจจะดูแลเรื่องวัด
อ๋อครับผม อ๋อครับ
ข้างๆนะฮะมีต้นกฐินแล้วก็ทำเพื่อมวลชนก่อน
โอ้ดีมากเลยครับนะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่เราให้เขาช่วยดูแลชุมชนรอบๆข้าง
ก็มีวัดชัยมงคลใกล้ๆนี่เนาะ
มีวัดชนข้างๆให้เขาช่วยดูแลแล้วเดี๋ยวพอทางเจ้าภาพงานมาก็จะแนะนำทางหลวงพ่อให้มาดูเพราะว่าหลวงพ่อก็จะมีงานสร้างโบสถ์สร้างอะไรอยู่
วันนี้ อ๋อครับ ตอนนี้กำลังสร้างศาลาการประเรียนอยู่
ใช่กำลังสร้างศาลาอยู่นะฮะก็ช่วยกัน
คืนนี้
คนดูเยอะนะครับแล้วเขาอยากให้ทางเจ้าของร้านจัดโตโต้เนี่ย เอามาอีกนะครับ
ได้ครับได้ก็จริงๆตอนนี้มันก็จะมีคิวอย่างที่ว่านะวันที่30ถัดไปก็
เสียงอีสาน
ค่อยๆดูนิดนึงเพราะว่า
ครับ
จริงๆตรงจุดนี้เราก็คำนึงถึงมวลชนข้างๆด้วย
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็ขออนุญาตใช้เสียงเราขออนุญาตเรื่องเกี่ยวกับทางราชการทางตำรวจทางกรมการปกครองนะครับเรา
ครับ ก็น่าจะช่วยเหลือกันเนาะเพราะว่ากันทำมาหากินแม่ค้าด้วย
นะ เพราะว่าแล้วก็คือถ้ามีกิจกรรมอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่อยๆได้นะอย่างพื้นที่เรามันเอื้อไงครับ
ครับ
ถ้ามีกิจกรรมข้างหลังเราจอดรถข้างหน้าก็ได้ถ้ามีตลาดนัดอย่างเปิดท้ายเราจะเปิดข้างหน้านะฮะ
ครับ
เปิดท้ายทุกวันเสาร์วันจันทร์อะไรเงี้ยเปิดข้างหน้า
ครับ
อยู่ข้างหลัง
เราจะรถก็อยู่ข้างหลังได้ใช่ไหมครับเพราะมันก็เอื้อกันเพราะเราไปที่แล้วก็เรามีทะลุไปทางด้านซอยข้างๆซีเกตได้นะครับเรามีนอกจากเราเปิดทางด้านถนนยุทธศาสตร์แล้ว เราเปิดทางด้านถนนซอยที่จะไปทางด้านโรงงานซีเกตได้ด้วยนะครับอย่างนี้มันก็จะเอื้อคนจากโรงงานซีเกตมาก็เข้าได้เลยไม่ต้องออกถนนยุทธศาสตร์ก็ได้
เสียงตอบรับดีนะครับมีโอกาสได้เปิดวิกสังกะสีอีกครั้งหนึ่งครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง